ที่อะไรใครตีกันเนี่ย
<laughs> ไม่มีอะไรให้ด่าใช่ปะเนี่ยเลยต้องแบบ
ทำไมเขาไม่เอากันวะ คนเขาเยอะกว่าตั้งเยอะ
เอาปะเอาเอาแม่งเลยปะเนี่ย จอดจอดเอา
วิ่งดูเชิงวิ่งดูเชิง วิ่งดูเชิง
อ้าวดูดิดูดิ ควายเนี่ยตัวควายมึงอะ
เสื้อขาวเสื้อขาวเสื้อขาว
กูตายปะ
ขาวหัวทองป้าไป
ไอ้ปะมึงโง่ไงกูบอกจริงเล่นได้กระจอกมาก เก่งแค่ปากมึงไอ้เหี้ยตัวตัวกูไม่ไหว
ปาด
เอาเลยนี่ โอ้
ใส่นัวเลยเฮีย
เก็บอาวุธเก็บอาวุธไอ้หัวไม่ได้ยินไง
คุณตำรวจพี่เขาถืออาวุธกันเต็มเลย
แล้วครับ
<laughs> โคตรนัวมั่วบ้านงานอ่ะ <laughs> เสือหน่องจัด
ไอ้มันต้องปลด limit แล้วแบบเนี้ย จริง
เสือหน่องจัด
ต้องให้จบที่ตู้ปลาแล้วแบบเนี้ยใช่ไหมครับคุณผู้หญิง
เอาชีวิตมึงจบก่อนนะแช็ค
โอ้โห โคตรแรง โคตรแรง
ตำรวจ
เสือหน่องจัด
จะชุบใช่ไหม
อ๋อไอพวกนี้มันพวกไอ้นี่นี่หว่าไอพวกนี้มัน มันมัน มันซาเวดไอพวกไอพวกที่ไล่ตีอะพวกอินเวดไอเหี้ย พวกไล่ตีพวกอินเวดไอเหี้ย สัวหน่องจัด โคตรสัวหน่องอะ สัวหน่องหน่องน้องน้องอะสัวหน่องสลองหน่องน้องอะ